สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านสําหรับคลิปนี้ก็กลับมาพบกับช่องลุงอรุณสไตล์เช่นเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นข่าวสารสาระอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปชมกันในคลิปนะครับเกษตรกร,ร,กรผู้ปลูกข้าวค่ะต้องท้าความนิดนึงว่าตั้งแต่พฤศจิกายนปีที่แล้วเนี่ยคณะรัฐมนตรีได้อนุมัติในหลักการโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิต เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต63ทับ64อนุมัติในหลักการให้วงเงินรวมทั้งสิ้นเนี่ย56,000ล้านบาทแต่ว่าได้จัดสรรวงเงินให้ครึ่งหนึ่งไปเบื้องต้นแล้วนะคะก็คือ28,000ล้านบาทเพื่อสนับสนุนต้นทุนการผลิตแก่เกษตรกรผู้ปลูกข้าวในอัตราไร่ละ500บาท สูงสุดไม่เกิน20ไร่หรือไม่เกิน10,000บาทต่อครัวเรือนคือในหลักการเนี่ยจะให้ไร่ละ1,000บาทแต่ว่าจ่ายเบื้องต้นไปแล้วครั้งหนึ่งคือ500บาทในวันนี้เนี่ยคอรมก็เห็นชอบที่จะจ่ายอีกครึ่งหนึ่งที่เหลือก็คืออีก500บาทต่อไร่สูงสุดไม่เกิน20ไร่นะคะหรือไม่เกิน10,000บาทต่อครัวเรือน ก็เป็นการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวที่อาจจะได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิดระลอกใหม่นี้นะคะซึ่งงบประมาณที่อุดหนุนในครั้งนี้ก็อีก2 8 0 4 6ล้านบาทก็ทำให้จากเดิมที่อนุมัติในหลักการไป56,000ล้านบาทครั้งนี้ครมอก็อนุมัติได้ครบแล้วค่ะก็คือไร่ละ1,000บาทอีกเรื่องหนึ่งก็ที่เกี่ยวข้องกับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะคะ คณะรัฐมนตรีก็ยังได้เห็นชอบที่จะจัดสรรงบประมาณรายจ่ายปี64งบกลางนี่นะคะจำนวน188.9 95ล้านบาทเนี่ยสำหรับโครงการชดเชยดอกเบี้ยให้ผู้ประกอบการค้าข้าวในการเก็บสต็อกของปีการผลิต60ทับ61 แล้วก็ปีการผลิต61ทับ62นะคะซึ่งอันนี้ก็เป็นการจ่ายตามนโยบายที่จะรักษาสถิลภาพราคาข้าเปลือกแล้วก็เพิ่มสภาพคล่องให้กับผู้ประกอบการค้าข้าวในการดูดซับผลผลิตข้าวยอดรวมที่จะอุดหนุนตรงนี้ก็คือ188.95ล้านบาทค่ะ